ไปดูฟิลิปปินส์กันหน่อยนะคะ เราไปดูตัวเลขเงินเฟ้อกันหน่อยค่ะ ตอนนี้หลายประเทศเงินเฟ้อของเขาเริ่มชะลอตัวลงแล้วนะคะ อย่างเช่นของฟิลิปปินส์ก็เช่นเดียวกันนะคะ เป็นการชะลอตัวลงติดต่อกันเป็นเดือนที่ ห้า แม้ว่าเดือนล่าสุดเทียบกับเดือนก่อนหน้านี้จะมีการปรับเพิ่มขึ้น แต่ถ้าเทียบแบบเดือนต่อเดือนเนี่ยถือว่าเงินเฟ้อชะลอตัวลงค่ะ
สนับสนุนโดย หิวเมื่อไหร่ก็แวะมาเซเว่นอีเลฟเว่น
เรื่องนี้ได้รับการรายงานจากสำนักงานสถิติของฟิลิปปินส์นะคะเปิดเผยว่าดัชนีราคาผู้บริโภคหรือ ซี พี ไอ ตัวเลขนี้เป็นมาตรวัดเงินเฟ้อประจำเดือนมิถุนายน เพิ่มขึ้นร้อยละ ห้าจุดสี่ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้วค่ะ แต่ถ้าเทียบแบบเดือนต่อเดือนนะคะ เป็นการชะลอตัวลงต่อเนื่องค่ะเป็นเดือนที่ ห้า แล้ว แล้วก็ทำสถิติต่ำสุดนับตั้งแต่เดือนเมษายนปีที่แล้วค่ะ ปัจจัยหลักๆเนี่ยก็มาจากแรงกดดันเรื่องราคาอาหาร ค่าเดินทางที่ชะลอตัวลงอย่างไรก็ตามเงินเฟ้อล่าสุดยังคงสูงกว่าเป้าหมายของธนาคารกลางนะคะ ที่วางเอาไว้ที่ร้อยละ สองถึงสี่ ส่วนด้านเงินเฟ้อพื้นฐานค่ะ Core ซี พี ไอ ซึ่งไม่นับรวมอาหารและเชื้อเพลิงอยู่ที่ร้อยละ เจ็ดจุดสี่ ชะลอตัวลงจากเดือนพฤษภาคมนะคะที่อยู่ร้อยละ เจ็ดจุดเจ็ด ธนาคารกลางฟิลิปปินส์ก็ระบุค่ะว่ายังคงมีความเสี่ยงเงินเฟ้อขาขึ้นอยู่ เนื่องจากสภาพอากาศแล้งค่ะ จากปรากฏการณ์เอลนีโญ การปรับขึ้นค่าจ้างโดยธนาคารกลางก็พร้อมจะปรับเปลี่ยนนโยบายการเงินตามความจำเป็น เพื่อป้องกันนะคะแรงกดดันเรื่องเงินเฟ้อในวงกว้าง อัตราเงินเฟ้อล่าสุดนะคะก็สนับสนุนการคาดการณ์ว่าธนาคารกลางฟิลิปปินส์น่าจะคงอัตราดอกเบี้ยต่อไป หลังจากคงดอกเบี้ยไว้ที่ร้อยละ หกจุดสองห้า ในการประชุมเมื่อเดือนพฤษภาคมและมิถุนายนค่ะ พร้อมกับส่งสัญญาณว่าอัตราดอกเบี้ยเนี่ยอาจจะคงอยู่ที่ระดับดังกล่าวเป็นเวลานานหากว่าอัตราเงินเฟ้อมีแนวโน้มผ่อนคลายลง ทั้งนี้ธนาคารกลางฟิลิปปินส์มีกำหนดที่จะประชุมอีกครั้งนะคะ สิบเจ็ด สิงหาคม ภายใต้การนำของเอลิเรโมโลนาค่ะ ผู้ว่าการท่านใหม่ที่เข้ารับตำแหน่งไปเมื่อวันที่ สาม กรกฎาคมค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการย่อโลกเศรษฐกิจนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก นะคะ แค่นี้คุณผู้ชมก็จะไม่พลาดค่ะ รายการสดและก็คลิปดีๆอีกมากมายค่ะ